ในจานนี้มีอะไรบ้างนะคะ มี อันนี้เราใช้ปาปริก้าแดง แล้วก็อันนี้พริกสดสีเขียวเลยค่ะ เราไม่มีพริกใหญ่นะคะวันนี้ แล้วก็ใบมะกรูด ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็มีกระชาย มีตะไคร้ มีขิง เราไม่มีแบบเหมือนสูตรที่ไทยนะคะ เพราะว่าเรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้น จริงๆเราอยากซื้อให้มันอยากทำให้มันแบบว่าครบนั่นแหละทุกคน แต่ว่าวันนี้เราลองมาประยุกต์ใช้แบบนี้ดูนะคะ แล้วเราใช้ขิงแทนข่าด้วยวันนี้นะ แต่เราไม่ใส่เยอะนะคะ เรายังไม่เคยทำอันนี้คือครั้งแรกนะคะ เราก็ดูจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะนะอันนี้เป็นน้ำมะขามนะคะ แล้วก็มีปลาร้า อันนี้ก็ปลาร้าเหมือนกัน เราจะผสมกันนะคะ แล้วก็ มะพร้าวนะคะมะพร้าวแล้วก็มี น้ำตาลเราไม่มีน้ำตาลปิ๊บนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงไอทรายขาวนี่แหละ
Nu får vi se om han kan klockan.
ปลาร้ากะทิ เราไม่เคยทำเราไม่รู้ว่าปลาร้าต้องเท่าไหร่นะ แล้วก็ เมื่อกี้ก็ลืมตวงเราใส่ไปก่อน แต่ไม่เป็นไรเราก็ชิมก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่เพิ่มถ้าเขาแบบ ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่เป็นไรเรารอให้ปลาร้ากับกะทิเดือดก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเราค่อยใส่เครื่องแกงค่ะ โอเคเราจะลองใส่เลย ควนขโมงชงเฉียงเลยค่ะก็ใส่ไปเลยจ้ะ เราล้างแล้วนะคะ เราล้างเกลือ เล็กหน่อยนะคะล้างแล้วลืมล้างให้ดูนะ โอเคแล้วก็ นี่นะคะเราปล่อยเขาเดือดก่อนนะ ตอนนี้กลิ่นหอมนะคะ ทุกคนเราก็ ไม่อยากคนเขานะเราจะอย่างนี้นะ กลิ่นเขาเริ่มหอมแล้วค่ะ เราจะลองใส่น้ำมะขามดูเนาะ เพื่อที่ได้กลมกล่อม ประมาณ3 ช้อนนะ เอามาเรามีมะขามเป็นแบบมะขามเป็นเนื้อมะขามอะค่ะแล้วก็เอามาใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำตาลสัก ครึ่งช้อนก่อน ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง เอามะขาม เอางี้ทุกคนเราไม่ต้องตวงเนาะเราไม่ตวงให้ดูแต่ว่าเวลาทุกคนทำนะ เติมอะไรก็เติมอย่าเติมเยอะไปทีเดียวนะคะเติมแบบ ดูก่อนแล้วเราชิมก่อนถ้าเราไม่พอเราถึงค่อย เติมอีกนะคะเราอย่าใส่ไปเยอะทีเดียวนะคะ โอเคเราจะเริ่มใส่ผักเราไม่มีมะเขือเราจะใส่ผักของเราจะใส่เห็ดค่ะ เห็ดของไอ้ที่นี่นะเรียกว่า แชมปิญญอนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ที่เหลือด้วยค่ะผักนี้แล้วก็ พริกนะคะ ไม่มีพริกใหญ่เราใช้ แบบนี้เลย นัวไหม ดูนัว